กราบสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชม รับฟัง ด้วยตอนนี้นะครับนะ วันนี้อยู่กันกับผมเดชพสิทธิ์นะครับนะ ก็วันนี้อยู่กันกับเกม Roblox อีกเช่นเคย ก็และในวันนี้ก็มาอยู่กันกับ เอ่อ ผมมาอยู่ในโหมดของ Ultimate Cooking คือ Ultimate Cooking ก็คือมันเป็น เกมที่เป็นเกมทำอาหารนั่นแหละ ซึ่งลักษณะของนี่เลย คือให้ทุกคนสังเกตตรงบอลลูน ก็คือบอลลูนเนี่ยมัน มันเขียนว่า Ultimate Cooking คือเป็นชื่อเกมมาแหละ และก็ ทุกคนนะสามารถที่จะ คือเกมนี้มันก็จะคล้ายๆกับเกม Overcooked ก็คือ Overcooked ที่มันเป็นเกมทำอาหารที่มันวางขายใน Steam มาแหละ ซึ่ง Overcooked อ่ะมันเป็นเกมที่ เอ่อสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ซึ่งเกมนี้มันคือเกม Overcooked เวอร์ชันของ Roblox ซึ่งมันก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันแหละ นะ แต่ว่าคลิปนี้ผมมาเล่นคนเดียวไปก่อน เพราะว่าผมมาอัดคลิปคนเดียว เพราะถ้าใครที่ติดตามผม เกี่ยวกับคลิปเกมของผมเกมเนี้ย ผมก็จะเล่นคลิป ผมก็จะเล่นตัวคนเดียวตลอด โอเคก็ เดี๋ยวไปกันเลยละกัน ก่อนอื่นเลยผมจะ อันนี้คือให้ ให้ทำการหาล็อบบี้ใช่ไหม ซึ่งล็อบบี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Appetizer Early Risk Rising Challenge แล้วก็ Expert Expert Enclave แล้วก็ อ่า เอ่อ Daunting High สีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็นโหมดง่าย แต่ถ้าอันเนี้ยก็คือจะเป็น normal แต่ถ้า Expert นี่คือจะต้องยาก ส่วน Daunting คือยากมากๆ หรือว่า very hard นั่นแหละ เอาล่ะทุกคนผมจะขออนุญาตเริ่มจาก สีเขียวก่อนเลยละกัน ซึ่งก็จะมีทั้ง นี่เลย โดยที่ผมจะเริ่มจาก Lona Ice Cream Iceberg Iceberg ก็คือเป็นบ้านน้ำแข็ง ของชาวเอสกิโมแหละ อ่ะไปกันเลย คืออันนี้คือเราสามารถร่วมเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าผมเล่นคนเดียว ฉะนั้นผมจะไม่รอนะ ไป อันนี้คือเหมือนให้เราเลือก ผมขอเอาเป็น normal ละกันนะ ง่ายๆ ผมขอเป็นโหมดง่ายๆก่อน ก็คือจะมี three wave คือเหมือนกับว่าเราต้องเล่นให้ครบสามรอบ โอเค พร้อม ไป เอาละออเดอร์แรกเลยก็ เอาละโอเคจานมาแล้ว ไอศครีมสตรอเบอรี่ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ สตรอเบอรี่ เอาละ รอบแรกผ่านไปเรียบร้อย ไป เอาละ ออเดอร์ทีนี้ผม ออเดอร์รอบแรกเป็นไอศครีมรสสตรอเบอรี่ที่ประดับด้วยเอสตรอเบอรี่แล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้จะเป็นไอศครีมที่เป็นไอศครีมสามชั้น ไอศครีมสามชั้นก็จะมีทั้งช็อกโกแลตสตรอเบอรี่และวานิลา อ่า อ่า ปลดล็อกเขียงเพิ่ม อู้ รู้สึกว่าจะได้ rear order มาด้วยแหละ และรอบนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้าย คือรอบที่สามนั่นแหละ อ่า หั่นช็อกโกแลต อ่า เอาละ level complete คือจริงๆเกมนี้มันสามารถร่วมเล่นกับเพื่อนได้ด้วยแหละนะ แต่ว่าคลิปนี้คือผมมาต้องเล่นเดี่ยวไปก่อน คือจริงๆผมก็อยากอัดคลิปที่เป็นอัดคลิปเกมที่เป็นเกมที่มันสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนได้อะแหละนะ เอาล่ะ มาที่ด่านต่อไปคือ ฮาน่าฮอทดอก อ่ะ ผมจะเริ่ม เลย อ๋อด่านนี้ก็รู้สึกจะเป็นที่ชายหาดด้วยแหละนะ ฮอทดอกคาร์นิวัล โอเคสามรอบเหมือนเดิม เอาละก่อนอื่นเตรียมจาน โอเค ขนมปังอันนี้ใส่จาน อันนี้คือต้องห้ามตกเลยนะทุกคน เพราะถ้าตกลงไปแปลว่าจะต้องเริ่มใหม่ อ่าเอาไส้กรอกไปทอด อ่า ถ้าตกลงไปอ่ะแปลว่าต้องเริ่มใหม่เลยนะ โอ้ยกระทะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนขี้เกียจ เอาละผ่าน รอบแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละผมปลดล็อกเตา ไอเตาทอดไส้กรอกเพิ่มอีก อ๋อเดี๋ยวมีไอ ออเดอร์ที่เป็นฮอทดอกที่มีซอสมะเขือเทศด้วย คือถ้าเป็นรอบหนึ่งกับรอบสองผมจะเล่นไอส่วนที่เป็น ก็คือส่วนที่เป็นเอ่อ ฮอทดอกที่มีแต่ไส้กรอกอย่างเดียวแต่รอบนี้ผมจะเป็นฮอทดอกที่มีซอสบ้าง เอาวางไว้เนี่ยแหละ ประเด็นคือผมลืมหยิบขนมปัง จากนั้นก็ซอส อ่า อ่า level complete เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปดูที่ shop กันเลย ก่อนไปเริ่มเล่นต่อ คือถ้าไปที่ shop มันก็ อ่า โอ้เดี๋ยวนะ เรีย อ๋อมันไม่พอ เดี๋ยวนะ โอเค ไปกันต่อเลย เอาละทีนี้ผมจะมาที่เอ่อ Reaching Challenge ซึ่ง Reaching Challenge ก็จะมีทั้ง Percy Pirate Ship Sakura Sushi แล้วก็ Cloudy with a Chance of Meatball ผมว่าไอ้ด่านที่สามอ่ะ มันมาจากภาพยนตร์ มันมาจากแอนิเมชันเรื่อง ไอ้ลูกไอ้ฝนตกลงมาเป็นลูกชิ้นน่ะ ของค่าย DreamWorks อ่ะ คือจริงๆตอนเด็กๆผมเคยดูด้วยนะ แต่ผมจำชื่อเรื่องที่เป็นชื่อเต็มของมันไม่ได้ อ่ะ ไป เอาล่ะผมขอเป็น normal เหมือนเดิมนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมอัดคลิปตัวคนเดียว รอบนี้จะมีสี่รอบ รู้สึกว่าเมนูอาหารจะเป็น fish dish หรือเมนูปลา เอาละไป เอาละเมนูแรกอ่ะ เป็น เอาละผมจะเอาปลาไปหั่น แล้วก็มันฝรั่ง อ่า ปลากับมันฝรั่งอ่ะ ถ้าเอามันไปทอดอ่ะ ก็จะกลายเป็น fish and chips มาแหละนะ ซึ่ง fish and chips ก็เป็นเมนูโปรดที่ผมชอบเลยแหละนะ แต่ว่า fish and chips ผมอ่ะจะชอบเรียกมันว่าสเต็กปลา อ่า นี่เลย จากนั้นเอามันฝรั่งที่หั่นไว้ไปทอด อันนี้คือเนื้อปลาที่ทอดสุกแล้ว เอาล่ะ เอาไปทอด อ่า ก็จะได้เป็นเฟรนช์ฟรายนี่เลย fish and chips อ่า มีสี่รอบด้วยกันนะ รู้สึกว่าด่านเนี้ยเราต้องเล่นสี่รอบ เอาละรอบนี้รู้สึกว่าผมจะ เป็นไอ้นี่บ้าง ผมจะเอา อาปลาไปหั่น ส่วนนี้เป็นขนมปัง คือจริงๆแล้วอะไอ้ขนมปังกับลูกปลา ก็คือเป็นแซนด์วิชนั่นแหละ ก็คือเป็นแซนด์วิชปลา เอาล่ะ เอาล่ะเรียบร้อย รอบที่สอง รอบนี้รู้สึกว่าออเดอร์จะมาสองจานเลยแหละ ไม่รู้จะได้ปะนะ รอบนี้จะได้ออเดอร์มาสองชุดเลย เอาล่ะทีนี้ก็ต้องเอากระทะไปเก็บที่เดิม เอาล่ะ หั่นมันฝรั่ง เอาปลาออกมา แล้วก็เอามาหั่น เอาละทีนี้ก็เอาเนื้อปลา ที่หั่นแล้วลงไปทอด เอาละเรียบร้อย เอาละรอบสุดท้ายแล้ว เอาล่ะดูเหมือนกับว่ารอบนี้จะสำเร็จ เอาล่ะกลับมา เอาล่ะเดี๋ยวผมจะ อืม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาต่อที่นี่เลยซากุระซูชิ ผมเอานอร์มอนเหมือนเดิมเพราะมันเล่นง่ายดี เอาล่ะรู้สึกว่าด่านนี้นะครับก็จะเป็น จะเป็นร้านซูชิ เอาล่ะ เอาล่ะออเดอร์แรก เอาล่ะออเดอร์แรกผมจะเอาเนื้อปลามาหั่น แล้วก็เอาไอ้ แตงกวา มาหั่น อ่า เอาละรอบนี้ผมจะเอาเป็น เอาละผมจะหั่นเอาแตงกวา ไปหั่น เอาเนื้อปลา ไปหั่น อึ๊บ แล้วก็อันนี้ก็เป็นข้าว อ่าเอาข้าวลงไป คือเหมือนเอาไปหุงในกระทะ นั่นแหละ นี่เลย เอาละ อาขี้เกียจวาง อ่ะ เอาละทีนี้แหละ อ่าอย่า โอเครอบนี้ก็ เอาปลาไปหั่น ส่วนข้าวก็ เอามันไปหุง ฮึบอ่า อ่าเรียบร้อย เอาละรอบต่อมา เอาละรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละผมจะเอาแตงกวาไปหั่น แล้วก็ข้าวนี่ก็เอาไปหุง อ่า เดี๋ยวผมจะขอไปเล่นอ่าด่านสุดท้ายเลยละกันนะ เอาละด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือนี่เลย Cloudy with a Chance of Meatball เอาล่ะผมไปเริ่มกันเลย เฮ้ยเอาล่ะผมเอา normal เหมือนเดิมนะเพราะว่าผมเล่นเดี่ยว เอาละรอบนี้รู้สึกว่าเหมือนจะได้เหมือนจะเป็นครัวที่เป็น ไอครัวที่เป็นสปาเกตตี้แหละ รู้สึกว่าต้องถ้ากระโดดนี่คือต้องระวังตกลงไปด้วยแหละนะ เอาละหาจานก่อน เอาละจาน เส้นพาสต้า เอาละ เส้นพาสต้านี่คือต้องเอาไปต้ม ให้เส้นมันเปื่อย เสร็จ แล้วก็เอามะเขือเทศ ไปหั่น อ่าก็จะได้เป็นพาสต้า เอาละรอบแรกผ่านไปเรียบร้อย เอาละรอบสองนี่ก็ เอาละ อืม รอบสองนี่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไอ เส้นสปาเกตตี้อะแหละ ถ้าเป็นสปาเกตตี้ที่มีซอสมะเขือเทศจะเป็นสปาเกตตี้ปกติ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ที่เป็น meatball หรือว่าสปาเกตตี้ที่เป็นลูกชิ้นนั่นแหละ เอาละรู้สึกว่าจะได้เบียร์ออเดอร์มาด้วยนะ เอาละรู้สึกว่าผมจะต้องเอา อันนี้คือลูกชิ้น เอาละลูกชิ้นนี่คือต้องเอาไปทอด เอาละทีนี้ก็เอาเส้นพาสต้าไป ต้ม เอาละเสร็จ ไปนี่แหละ โอ้ยรู้สึกว่ารู้สึกว่ารอบนี้จะมีสอง รู้สึกว่ารอบนี้จะได้ออเดอร์สองจานด้วยสิ เอาละเรียบร้อย เอาละรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน รอบสุดท้ายนี่คือผมผมจะต้องปิดคลิปแล้วนะ เอาละคลิปนี้ก็ ยี่สิบหก นาทีแล้ว เอาละทีนี้ก็เหลือเมนูสุดท้ายแล้ว เอ่อทุกคนผมจะขอบอกถึงไอเมนูที่ผมเพิ่งทำไปรอบไปหนึ่งออเดอร์ก่อน ก็คือเป็นเมนูสปาเกตตี้แหละ แต่สปาเกตตี้มันจะมีสปาเกตตี้ที่เป็นไอสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศกับไอ อ่าสปาเกตตี้ที่เป็นไอลูกชิ้นนั่นแหละโอ้ให้ตายเถอะแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ โอ้ยรู้สึกว่ารอบนี้ผมต้อง ตอนนี้ใกล้หมดเวลาแล้วอ่ะทุกคน โอเคหมดเวลา โอเค ก็แค่นี้แหละทุกคนนะ ครับทุกคนครับก็และนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับนะ ก็ผมพูดได้เลยว่าเกมนี้มันเป็นอะไรที่สนุกอย่างหนึ่ง แต่ว่าผมเล่นเดี่ยวนะทุกคน แต่ถ้าผมเล่นร่วมกับเพื่อนด้วยก็คงจะสนุกน่าดู ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ อู้เจอกันใหม่คลิปหน้า